สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม หลังจากที่ผมได้ทยอยทำคลิปต่างๆเกี่ยวกับเกม Genshin Impact ไปเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย บอกตามตรงครับว่าเหนื่อยมากๆเลย แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาผมก็เลยลองหาเกมอื่นๆกันบ้างครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศดู มันทำให้ผมได้เจอกับเกมเกมนี้ครับ นั่นก็คือเกม Blue Archive นั่นเอง ถือว่าเป็นเกมที่ทำเอาผมติดงอมแงมกันเลยทีเดียวครับ แต่จะให้ผมติดอยู่คนเดียวมันก็กระไรอยู่ วันนี้ผมก็เลยเอาเกมนี้มาป้ายยาให้กับเพื่อนๆได้ลองเล่นกันดูครับแต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะรู้เกี่ยวกับคอนเทนต์นี้จะได้เห็นคลิปนี้กันนะครับ สำหรับเกม Blue Archive เราจะได้รับบทเป็นเซนเซของเหล่านักเรียนสาวแสนคาวาอี้ทั้งหลายครับ โดยตัวเราเนี่ยจะมีหน้าที่พานักเรียนของเราไปออกตะลุยด่าน ปราบพวกแก๊งหมวกกันน็อกตัวร้ายหลักของเกมนี้กันครับ แต่ก่อนจะไปปราบเหล่าแก๊งหมวกกันน็อกกัน เราจะต้องจัดทีมกันให้ได้ก่อนนะครับ โดยหนึ่งทีมของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองหน้าที่หลักๆครับทุกคน หน้าที่แรกคือหน้าที่ striker จะประกอบไปด้วยนักเรียนสี่คนครับ จะเป็นตัวที่คอยยืนบนสนามคอยสู้รบกับศัตรูที่เข้ามา แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่ง special ครับ ในส่วนนี้จะมีนักเรียนสองคนนะ ตำแหน่งนี้เนี่ยจะไม่ได้ลงสนามไปบวกกับทุกคนด้วยนะครับ แต่จะคอยส่ง skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น skill การ heal การทำ damage เสริม คอย support ตัว striker ของเราเนี่ยให้เล่นง่ายขึ้นครับ เอาล่ะ พอเราเข้าใจตำแหน่งแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะจัดทีมยังไงดี อันนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับ สำหรับการจัดทีมของเราเนี่ยเราสามารถดูข้อมูลของศัตรูในแต่ละด่านก่อนได้ครับ ข้อมูลหลักๆที่เราจะต้องดูนั่นก็คือเรื่องของเกราะของศัตรูนั่นเอง ถ้าศัตรูเป็นเกราะสีแดง หมายความว่าประเภทของนักเรียนที่เราจะเลือกไปสู้เนี่ยจะต้องทำ damage เป็นรูปแบบสีแดงเหมือนกันครับ เราถึงจะสามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรง สำหรับการจัดทีมก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยมีประเภทของการทำ damage หลักๆอยู่สามสีด้วยกันทุกคน นั่นก็คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้า แค่เราเลือกประเภทให้ถูกก็มีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วครับ อ่ะไปลองสู้กันจริงๆเลยดีกว่าทุกคนอ่ะพอพร้อมแล้วไปเลย let's go สำหรับการต่อสู้ในเกมนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลองสังเกตที่มุมทางด้านขวาจอนะครับ จะเห็นหน้านักเรียนอันน่ารักน่ารักของเราทั้งสามคนใช่ไหมฮะ นั่นคือ skill ของนักเรียนที่เราสามารถใช้ได้ครับ โดยตัวเลขบนหัวของนักเรียนเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกค่าพลังที่ต้องใช้ในการร่าย skill นะครับ ไหนดูซิมา ไหนของที่มาชิโร่กันก่อนนะครับ เขาบอกว่าสร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมาย ไปจัดไปเลย let's go อ้าวไม่ถึง อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไป แม่เกือบเสียหน้า ไปยิง ยิงเข้าไปลูก เออ เข้าไปอย่างแรง เดี๋ยวก่อนนะ ตัวผมแรงไปป่าวะเนี่ย skill ยังไม่ทันออกเลย <laughs> โอเค มาลองที่ชุนกันบ้างครับ เพิ่มความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระยะยิงเพิ่มขึ้น ค่าคีเพิ่มขึ้น ไป skill buff ตัวเองหมดเลยนะเนี่ย ไปเลย โอ้โห เด้งสุดๆ ไปเลยครับ จัดไปลูก ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปลูก อืมโห อย่างแรงทุกคน สองพัน กว่า อืม one shot one kill อืม โคตรแรง มา อีกคนนึง อีกคนนึงมา เอาตัวของฮาเละแล้วกันครับ สร้างความเสียหาย เป็นรัศมี อ๋อ ตัวนี้เป็น เอ โอ อี นะครับ มาจัดไปเลย เคลียร์วงหลังเลยครับทุกคน Let's go ปึ้ง มีติด stun ด้วย สวยงาม ยิงเข้าไปลูก ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วเออนี่แหละครับผม อ่า สวยงาม อ่ะยังอยู่ ยังยิงอยู่ ยังยิงอยู่ <laughs> นี่นะครับผม อ่า นี่ก็คือในส่วนของสไตล์ gameplay ของเกมนี้นะครับ นอกจากจะสามารถพานักเรียนไปตะลุยด่านต่างๆได้แล้วเนี่ย ยังมีคอนเทนต์อีกหลายๆส่วนเลยนะครับที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการตี raid boss การเล่น Arena พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นๆ หรือแม้แต่เนื้อเรื่องครับ อ่าสำหรับสายอนิเมะเนี่ยผมบอกเลยนะว่าจะต้องชอบส่วนของเนื้อเรื่องมากอย่างแน่นอน ผมบอกเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องในเกมนี้เนี่ยกาวมากๆเลยครับ ผมนี่นั่งเล่นไปขำไปเลยทีเดียว นั่งเล่นตอนเช้า รู้ตัวอีกทีเนี่ยแม่เรียกกินข้าวเย็นแล้วครับ แต่มีระบบหนึ่งครับที่ผมชอบเอามากๆเลย นั่นก็คือระบบ Momo Talk ครับ อันนี้เนี่ยให้เรานึกภาพเหมือนกับแอป ไลน์ ในชีวิตจริงครับ ใช่แล้วครับ เราสามารถคุยส่วนตัวกับนักเรียนของเราได้ทุกคนเลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนักเรียนเขาจะทักมาหาเราเอง เมื่อค่าสายใยของเรากับนักเรียนคนนั้นเนี่ยถึงเลเวลที่กำหนดแล้วครับ เราจะได้ค่าสายใยนี้มายังไงกัน ไอ้ค่าสายใยเนี้ยเราจะได้จากการที่เราไปทักทายนักเรียนในคาเฟ่หรือว่าร่วมกิจกรรมชมรมของนักเรียนคนนั้นๆครับ ซึ่งพอนักเรียนทักมาแล้วเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องอีเวนต์ระหว่างเรากับนักเรียนคนนั้นครับ ผมบอกเลยนะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยฟินเอามากๆเลย แล้วก็ถ้าเลเวลของสายใยของเราถึงเนี่ยเราก็จะได้หน้าจอ Live ทู ดี ของนักเรียนคนนั้นมาเป็น background ของหน้าจอเกมด้วยครับ ใครที่เป็นสาย collector เนี่ยพลาดเกมนี้ไม่ได้เลยล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพรวมของเกม Blue Archive เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมติดงอมแงมเลย ยังไงก็อย่าลืมไปหาลองมาโหลดมาเล่นกันละกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วหรือว่าได้ลองเล่นเกม Blue Archive เรียบร้อยแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างก็อย่าลืมมาเล่าให้กันฟังในคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ถ้า feedback ของเพื่อนๆต่อเกมนี้ดี ผมจะได้ลองไปหาข้อมูลทำคอนเทนต์ของเกมนี้เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆจะได้มีคอนเทนต์สนุกๆดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคโอเค อัดคลิปเสร็จแล้วทีกินข้าวดีกว่า เอ้า ทำไมยังไม่หยุดอัดอ่ะ ฮะ อะไรนะ เล่นเกมกาชา ทำไมไม่เปิดกาชาโชว์ เอ้า เปิดก็เกลือดิ ให้เปิดเป็นคอนเทนต์ ถามจริง อ่า เปิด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  มา ตู้กาชา อิซุนะ หนึ่งพันสองร้อย เพชรฟ้า จัดไป ฮึบ มา ลงลายมือชื่อเลย ไม่ เกลือ อาจจะ เออเฮ้ย ชิบหายหลุด อย่างนี้เกลือเนี่ย อย่างนี้ โอ้โห ไหนชมพู กูถามจริง
小さいからってなめないで。
กูบอกแล้วว่ากูไม่เปิดเกมนี้มันเกลือ
将来性はものすごいんだから。